กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพลาลูแบร์ชาวฝรั่งเศส ไปเขียนหนังสือไปเล่าที่ประเทศฝรั่งเศสกรุงปารีสในพระราชวังตุยเลอรี ว่าประหลาดที่สุดคือคนไทยสยามนี่ไม่สามารถเดินด้วยตนเองได้ และคนไทยสยามนี่ไม่ค่อยจะพูดจะจาอะไรออกมา ตามที่ตัวเองมีความรู้สึก ตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะผมเจอมาเยอะและผมนี่ท้าทายเพื่อนฝูงมาเยอะด้วยตัวผมเอง สมัยผมเรียนมัธยมต้นผมได้ที่สามที่ห้าผมก็พยายามเรียนให้ได้ที่หนึ่ง พอผมได้ที่หนึ่งผมก็ประกาศหน้าห้องเลยว่ามีใครจะเก่งเท่ากูไหม ยกมือ <laughs> มันก็ไม่ยกผมก็ด่าแม่มันดิ ว่าทำไมไม่ยกกับผมได้ที่หนึ่งก็แสดงว่าผมเก่ง นี่คือผมไม่ใช่คนไทยที่ลาลูแบ ประนามหยำหมิ่น เรื่อยๆมาแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพในหลายเรื่องหลายกิจกรรมมารับราชการแล้วผมก็สอบได้ที่หนึ่งข้อเขียนแล้วก็สอบได้ที่สามของประเทศชนะลูกปลัดกระทรวงลูกหม่อมราชวงศ์ลูกหม่อมหลวงหม่อมเจ้า พอเขามีการอบรมบรรจุผมก็ประกาศหน้าห้องเลยว่า ไอ้ลูกปลัดกระทรวงปัญญาอ่อนพ่อมันเป็นถึงปลัดกระทรวงแสดงว่ามันเล่นเส้น เพราะลูกของมันก็สอบตก เสร็จแล้วก็ยัดเข้ามา <laughs> มันก็โหกันลั่นคือมันก็มีพวกชอบใจและพวกไม่ชอบใจ ผมก็ท้าทายว่าแน่จริงทำไมมึงสอบแพ้กูวะ นี่คือความอาถรรพ์ของคนไทยคนหนึ่งที่ชื่อว่านายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณ ผมก็เรื่อยๆมาเรียงๆแล้วก็ได้รางวัลรางวัลมากมายไม่ได้จะยอตัวเองหรอกครับท่านผู้ฟังที่เคารพแต่ว่าของดีมันต้องมาชมกันหน่อยเพราะรอให้คนชมคนไทยมันลาลูแบ ผมก็ประกาศเรื่อยได้รับรางวัลจากวิทยาลัยการปกครองลักษณะผู้นำดีเด่นผมก็ประกาศอีก ท่านผู้ว่าถ้าผมไม่เก่งเขาจะให้รางวัลผมทำไมวะ ผู้ว่ายอมผมหน่อยดิในที่ประชุม ไอ้ผู้ว่ามันก็ไม่ยอมผมเลยครับ จู่ๆอธิบดีกรมการปกครองเอาคำฝันที่ผมชนะเลิศตั้งใจจริงยิงธรรมะละผลประโยชน์โปรดวิชาการทำงานอย่างเป็นระบบคบกับทุกฝ่ายไปติดหน้าที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ ผมก็ไปเที่ยวบอกเพื่อนฝูงว่านี่มึงเห็นไหมสมองของนาย มณฑลชาติสุวรรณนั้นยังไม่เป็นนายหมวดเอง <laughs> มันก็หัวเราะขำขันกัน กูว่ามึงโม้อีกแล้วเห็นไหมครับ ลาลูแบ คนไทยมันไม่ยกย่อง กลับกันถ้าไอ้พระนายสุวรรณรัตน์ลูกปลัดพ่วงสุวรรณรัตน์เป็นผู้ชนะเลิศมันก็จะเลียกันรองเท้ามันแผลบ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  แล้วก็มันก็ยกย่องชมเชยกันนี่เป็นวัฒนธรรมประเทศไทยต้องยอมรับความจริงกันเสียนะครับ ผมทำงานราชการในจังหวัดภูเก็ตมีโอกาสที่จะโกงกินคอร์รัปชันสบายสบายเซ็นนสสามเป็นพันฉบับ ทั้งที่ออกจริงและก็ออกโดยแบ่งแยก ไอ้คนภูเก็ตมันก็พูดกันทั่วไปหมดผู้พิพากษาตุลาการที่อิจฉาริษยาบอกโอ้เซ็นอย่างนี้ไม่มีร้อยล้านก็อมพระมาพูดแล้ว เห็นไหมครับท่านผู้ฟังที่เคารพมันเชื่อเช่นนั้นเพราะมันเคยทำเช่นนั้นว่าถ้ามันเซ็นอะไรมันได้สตังค์ คนแบบผมเซ็นแล้วไม่ได้สตังค์มันก็ไม่เชื่อ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อก็แสดงว่าที่มันทำกันเนี่ยมันได้สตังค์ตั้งแต่ไอ้เนตรนาคสุขสั่งไม่ฟ้องลูกบอส เฉลิมอยู่วิทยาแสดงว่าพอมันเซ็นสั่งไม่ฟ้องมันต้องได้สตังค์แน่ๆแต่นายหมวดเอกมณฑลทำไมถึงไม่ได้สตังค์ จัดรายการอย่างนี้มันต้องได้เป็นร้อยล้านแล้วจัดทุกวันเป็น miracle man ทำไมถึงไม่ได้ ไม่จริงหรอกมันฝังดินไว้เห็นไหมครับท่านผู้ฟังคือมันเชื่อตามที่ศรีสุวรรณจรรยา เพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อสกปรกจิตใจโสมมของคนไทยเนี่ยมันมีเยอะมากแหละครับท่านที่เคารพเอาจากที่ตัวมันทำแล้วก็สรุปคนอื่น ว่าถ้าทำเหมือนมันแล้วจะต้องได้สตังค์ ทำไมถึงไม่ได้อ่ามันก็ตั้งเป็นคำถาม ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมนั้นอยู่จังหวัดภูเก็ตเจ็ดปีไม่มีที่ดินในจังหวัดภูเก็ตแม้แต่ตารางวาเดียวเพราะมัวแต่จะเอาโล่รางวัล ไอ้ปลัดอาวุโสแก่ๆตอนนั้นผมอายุสามสิบเอ็ด สามสิบสองมันก็ขำผมว่าปลัดมณฑลจะบ้าไปแล้ว สะสมทรัพย์ไว้เลยมาอยู่จังหวัดภูเก็ตแล้วออกให้เมียให้ลูกให้น้าไปเลยทั่วไปหมดขอแบ่งเข้าไปสามสิบไร่ขอแบ่งสิบไร่ ปลัดจะมีเงินเป็นพันล้านในอนาคต ผมหัวเราะแกนะ ตอนนี้ก็ต้องกราบขอโทษแกที่ผมนั้นไม่เชื่อ <laughs> ต้องมาติดป้าย ไอ้อะไรต่ออะไรข้างหลังเนี่ยเหมือนกับขอทาน <laughs> ปลัดเวียงจักคำชูชาติบอกเห็นไหมปลัดแกยกมาเป็นแฟ้มเลยนะ เนี่ยมีแฟ้มอย่างนี้เลยนะครับ มีเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับเห็นไหมปลัดนี่โฉนดผมทั้งนั้นนสสามผมทั้งนั้น ผมว่าแล้วได้มาจากอะไรล่ะท่านปลัดเวียงศักดิ์คำชูชาติ ท่านก็บอกว่าก็ออกเอาเองนี่จะไปกลัวอะไรวันไหนเป็นนายอำเภอก็เซ็นเอาเซ็นเอานั่นภูเขาชี้ก็ไปดิเออผมว่าแล้วไม่กลัวติดคุกเหรอท่านปาลาด แกบอกคุกที่ไหนมันจะมาจับข้าราชการเข้าคุก วันนี้แกก็อยู่สุขสบายมีเงินเป็นพันล้านแล้วถ้าปล่อย มันเป็นแฟ้มอย่างนี้นะครับท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นผมถึงบอกท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพว่าเมื่อคนไทยไม่กล้า แยกชั่วแยกดีออก มันจึงทำให้คนที่ทำชั่ว มีประวัติด่างพร้อยเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดสามารถนั่งเป็นเสนาบดีและข้าราชการก็กราบสบายๆได้ คนทำชั่วโทษประหารชีวิตคือหัวหน้าคณะรัฐประหารตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จอมพลถนอมกิติขจรถูกยึดทรัพย์โดย รัฐบาลต่อมาก็แสดงว่าชั่วช้าสารเลวแล้วแต่ทหารหารทั้งหลายก็เอาไปเป็นค่ายธนรัตน์ ห้องประชุมธนรัตน์ล่าสุดนี่มาห้องประชุมบวรเดชห้องประชุมหลวงสิทธิสงคราม ก็แสดงว่าไอ้ที่รัฐประหารที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยมันเป็นความถูกต้อง คนไทยทั้งหลายก็ลาลูแบ เป็นบุญวาสนาที่ท่านได้มีห้องประชุมให้ลูกหลาน สักตระกูลได้เห็นนี่คือเรื่องจริงที่ประเทศไทยมันเป็นเช่นนี้ หลายกรณีทีเดียวครับท่านที่เคารพผมเองนี่ช้ำใจมาก พลตรีจำลองศรีเมืองตอนนั้นก็เป็นระดับรองนายกรัฐมนตรีทีเดียวล่ะ พรรคพวกก็พาผมไปหาเพื่อที่จะสวัสดีคารวะ ว่าปลัดแรมโบ้ถูกรังแกถูกหาว่าบ้าถูกหาว่าสติไม่ดีทั้งๆที่เสนอ ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าการจังหวัดได้ยุบการปกครองส่วนภูมิภาคตามที่สสพรรคพลังธรรมนายถวิลไพรสนเสนอ ท่านพลตรีจำลองศรีเมืองก็ควรจะค้ำประกันว่าปลัดแรมโบ้หรือนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณเป็นคนดีงาม พลตรีจำลองทำเออรู้รู้รู้ผมรู้แล้ว ผมรู้อะไรมากมายแล้วจากพ่อค้าอ่าแสดงว่าไอ้พลตรีจำลองเนี่ยมันคิดว่าผมเป็นคนชั่วคนทุจริตผมเดินด่าตามไปเลย ไอ้จำลองศรีเมืองมึงคิดว่ากูทุจริตอะสิ ไอ้สัตว์ ผมก็ว่าอย่างนี้ครับท่านนี่ก็รับแล้วผมมันอยู่ภูเก็ตเจ็ดปีไม่มีที่ดินสักแปลงไอ้จำลองศรีเมืองมันว่าผมอ่ะเป็นคนที่มันรู้แล้วอ่ะว่าทำอะไรไว้ที่จังหวัดภูเก็ตก็แสดงว่ามันเป็นไปตามที่นายชวนหลีกภัยไปส่งซิกลบขาวชี้มูลที่ผมบริสุทธิ์แล้ว นี่ผมไม่ใช่เรื่องส่วนตัวครับแต่เอาเรื่องคนอื่นมันไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะมาพูด เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มารามากันเรื่องอัยการ สั่งการไม่ฟ้องทั้งๆที่ศาลมีหมายจับ แล้วก็ดำเนินการอะไรต่ออะไร เป็นดราม่าสักพักแล้วในที่สุดตั้งเองสอบเอง อัยการสูงสุดตั้งกรรมการสอบอัยการ ผลมันก็ออกมาว่าได้สอบสวนแล้วไม่มีใครมีความผิดเพราะดุลพินิจชอบด้วยกฎหมายก็เหมือนที่ผมร้องเรียนประธานศาลฎีกาสไลเกตวัฒนพันธ์เพื่อนผมว่าผู้พิพากษาศาลมีนบุรีมันหมิ่นประมาทผมว่าเป็นนายอำเภอไม่เคยรับราชการกรมที่ดินจะมารู้เรื่อง การออกเอกสารสิทธิ์ของกรมที่ดินเขาได้ยังไงนี่นายอำเภอเซ็นทั้งนั้นทั้งแฟ้มที่ผมร้องไปปปชว่า ไอ้นายอำเภอกระทู้ห้าคนทุจริต <laughs> ไอ้ปปชเรื่องเก็บหายไปแล้วมันทำสอบยกแยกยกแยกนี่คือเรื่องจริงล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าที่นายทวีเกียรติมีนักอนิตพูดไปนั้นไม่ใช่พูดในนามศาลรัฐธรรมนูญว่าความยุติธรรมไม่มีความยุติธรรมบ้านเมืองก็จะราสายระต่ำแตกแยกไป มันเป็นเรื่องส่วนตัวอ้าวตกลงศาล ยุติธรรมศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะชี้ได้ว่าไหนสีดำไหนสีขาวแล้วจะเป็นศาลบัลลังก์ทองได้ยังไง เหตุการณ์ละเลงเลือดบัลลังก์จันทร์จึงเกิดขึ้นโดยความยุติธรรมที่เหนือศาลฎีกานั่นคือลูกปืนจากพลตำรวจตรี นี่คือความจริงเช้าๆเล็กๆน้อยๆที่พูดกันให้ชัดเจน ว่าจะกี่ม็อบกี่รัฐบาลถ้าความจริงที่คนไทยไม่กล้าหักหาญบอกลาลูแบร์ชาวฝรั่งเศสว่า คนไทยที่มีลักษณะซึ่งสามารถชี้ดำชี้ขาวชี้ผิดชี้ถูกอย่างนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณนั้น มีอยู่เยอะแต่เขาถูกปิดปากไม่ให้ออกโทรทัศน์ไม่ให้ไปบรรยายไม่ให้มีม็อบไม่ให้จัดเวที และวันนี้เห็นไหมครับท่านที่เคารพฮาร์ดเทคเยาวชนปลดแอกพอเขาได้ปลดปล่อยได้พูดได้แสดงความเห็นในโลกโซเชียลเองก็หลงไหลคลั่งไคล้กันว่าเด็กๆอายุ สิบหกอายุสิบห้าอายุสิบเจ็ดทำไมมันถึงเก่งอย่างนี้ก็ไปปิดปากปิดจมูกเขา คนไทยที่มีความเก่งกล้าสามารถนั้นซ่อนเร้นอยู่ในหลายสู้ หลืบของประเทศในมุมห้องมุมอับมุมมืด ประเทศนี้มันเอาคนเฮงซวยอย่างไอ้แรมบวมไปตั้งมันว่าเป็นแรมโบ้เอาคนบ้าๆบอๆขายยาเสพติดมาอ้างว่าขายแป้งเป็นรัฐมนตรีเอาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลูกโจรห้าสิบสี่ปีติดคุกมาเป็นทันทีโดยระบบจัดตั้งไม่ได้มีการเลือกตั้งอย่างเสรีและอิสระ นี่คือความจริงที่ Facebook Television YouTube Television เราขอประกาศศักดาไว้ทุกวี่วันสวัสดีครับ